ประชาชนค่ะหอบครกหิน เครื่องใช้ไฟฟ้าเข้าโรงรับจำนำเพื่อนำเงินไปใช้จ่ายในช่วงการระบาดของโรคค่ะ นางภูวนาถสวนสวัสดิ์ผู้จัดการสถานธนานุบาลนครพิษณุโลกนะคะ ออกมาเปิดเผยค่ะว่าทางสถานธนานุบาลนครพิษณุโลกทั้งสองแห่ง ได้ให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนตามนโยบายของกรมการส่งเสริมปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะ โดยการลดอัตราดอกเบี้ยสำหรับผู้ที่นำทรัพย์สินมาจำนำในระหว่างวันที่ 1 เมษายนจนถึง 30 มิถุนายน 2563 นี้นะคะ หากเงินต้นไม่เกิน 5,000 บาท คิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0.125 ต่อเดือนนะคะ และเงินต้นเกิน 5,000 บาท ให้คิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 1 ต่อเดือนค่ะ นอกจากนี้สามารถเพิ่มผ่อนเงินต้นได้นะคะ ยืดระยะเวลาสิทธิ์จำนำเป็น 4 เดือน 60 วัน ไปจนถึงเดือนมิถุนายน 2563 ค่ะ เพื่อเป็นการผ่อนคลายปัญหาจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่พี่น้องประชาชนกำลังได้รับความเดือดร้อนอยู่ในขณะนี้นะคะสำหรับเทศบาลเมืองพิษณุโลกค่ะ มีการตั้งงบไว้ที่ 150 ล้านบาทนะคะ เพื่อรองรับประชาชนที่ใช้บริการนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะนำเครื่องใช้ไฟฟ้ามาจำนำนะคะ ในราคาระดับหลักร้อยจนถึงหลักพันค่ะ ขึ้นอยู่กับสภาพสิ่งของที่นำมาจำนำนะคะ ส่วนของที่แปลกที่สุดที่ได้รับจำนำอยู่ในขณะนี้นั่นก็คือครกหินค่ะ ซึ่งได้รับจำนำในราคา 300 บาทนะคะ ขณะเดียวกันพบว่ามีคนมาไถ่ถอนทองคำออกไปเป็นจำนวนมากค่ะ คาดว่าจะนำไปจำหน่ายต่อที่ร้านทอง เพราะว่าช่วงนี้ได้ราคาดีนะคะ หากจำนำที่สถานธนานุบาลนะคะ จะอยู่ราคาบาทละ 19,000 บาทค่ะ และหลังจากที่ราคาทองคำมีการปรับตัวสูงขึ้น กลับพบว่าร้านทองนะคะ ในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลก บรรยากาศไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่นะคะ ส่วนใหญ่คนเลือกที่จะนำทองออกมาจำหน่ายมากกว่าการซื้อ ซึ่งทำให้ร้านทองต้องประสบปัญหาในเรื่องของเงินทุนสำรองค่ะ เนื่องจากเมื่อซื้อทองมาแล้ว ต้องนำทองคำไปขายให้กับร้านค้าส่งรายใหญ่ในกรุงเทพมหานครนะคะ แต่เจอปัญหาการประกาศเคอร์ฟิวรวมถึงมาตรการของทางจังหวัดในการเดินทางเข้าออกด้วยนะคะสำหรับราคาทองคำในวันนี้หากเป็นทองรูปพรรณนะคะ รับซื้ออยู่ที่ราคา 25,529 บาท 44 สตางค์ค่ะ ขายออกอยู่ที่ราคา 26,700 บาท หากเป็นการจำนำจะอยู่ที่ราคา 20,000 ถึง 21,100 บาทนะคะ ขออภัยค่ะ 21,000 บาทนะคะ อันนี้เป็นราคาของวันนี้ด้วยค่ะ